เราจะมาเย็บกุ๊นนะโดยการใช้จักรลา และนี่คือซองกุ๊นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ซองกุ๊นกันค่ะ ซองกุ๊นตัวนี้นะคะ แถมมาจากตอนที่พี่อารีซื้อจักรนะคะแล้วก็เขาจะมีเสาตัวนี้ติดมาเลยนะ เสาตัวนี้เอาไว้ให้เราเสียบตัวช่องซองกุ๊นเข้าไปตัวนี้นะ เสียบเข้าไปแล้วก็เราก็จะหมุนน็อตปิด หมุนน็อตปิด อันนี้เสียบไปเฉยๆนะมันจะมีช่อง แบบนี้ เป็นแผ่นเหล็ก ใส่เข้าไป หัวตรงนี้เอาให้ชิด แต่เขาก็ชิดพอดีนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่หมุนน็อตล็อกนะคะ เขาจะหลวมๆ อันนี้ หมุน ล็อกไว้เลยนะคะ อันนี้ให้พอดีนะ เมื่อแน่นแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้ผ้ายืด หรือผ้าหล่อบุ้ง จับ ยัดตรงนี้ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ช่วยเอาอะไรดันๆนิดนึง พอดึงมาเรื่อยๆ ตรงนี้เขาเริ่มห่อตัว เขาเริ่มห่อตัว ทีนี้เราก็จับเขายกตีนผีนะแล้วก็จับเขายัดไปใต้ตีนผีนะลองดึงดู สังเกตตรงนี้เขาเริ่มห่อตัว เริ่มห่อตัว พอห่อตัวแบบนี้เสร็จนะคะ ทีนี้เราเอามาเย็บนี้ เรามาเย็บ เรายัดเข้าไปนะคะ ยัดผ้า ตำแหน่งไหนก็ได้ที่เราต้องการ ลากุ้นหรือเย็บกุ้นเราก็ยัดเข้าไป ยัดให้ชิดนะ พอเย็บไปนะ พอเย็บเสร็จนะเขาก็ จะเย็บออกมาแบบนี้เลยนะเย็บออกมาแบบนี้เลย ติดกันแบบนี้เลย นี่เอาไปทำสายเดียว เอาไปทำ กางเกงชุดน้องหมงน้องหมาชุดคนอะไรได้หมดเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็เราจะเดินสองเส้นก็ได้ ถ้าเราใช้เส้นเดียวเขาก็จะเป็นลาลูกโซ่ข้างล่าง มันจะเป็นลูกโซ่นะคะถ้าเป็นสองเส้นมันก็จะเป็นเหมือนแบบสานกันด้านล่างเป็นสาน อันนี้คือการใช้ซองกุ้นของจักรลาแบบง่ายๆนะคะแบบง่ายๆ